ก็สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีวันเสาร์ครับสวัสดีวันเสาร์ทุกท่านทุกคนครับ ตอนนี้ฝนกำลังมาพอดีเลยยังกับหน้าฝนเลยนะครับบรรยากาศ นึกว่าเป็นหน้าฝน ยังไม่ถึงหน้าฝนเลยนะครับยังอยู่ในห้วงเวลาของ เดือน3เดือน4อยู่เลยนะครับฝนมาท่าทางฝนจะดีนะครับในปีนี้ เป็นไปตาม คำพยากรณ์เนาะเก่งมากๆนะครับเก่งมากๆเทคโนโลยีสมัยนี้ โอเคนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไม่พูดพร่ำทำเพลง ว่ากันต่อเลยนะครับว่ากันต่อในเรื่อง พระขุนแผนต่อเลยนะครับ วันนี้มีประเด็นมาพูดคุยแลกเปลี่ยน ศึกษาไปด้วยกันนะครับ นะ ก็จะว่ากันด้วยเรื่องตัวนี้ครับเพื่อนๆนะ นี่ครับผม ว่ากันด้วยเรื่องของโมลีที่เขาสวยเขากลมสวยนี่แหละ นะครับ มันก็น่าคิดนะครับ มีที่เขาไปกล่าวไว้ว่ามันมีบล็อกเหล็กบล็อก ทองเหลืองเนาะมองทองเหลือง โมลีเขาก็จะเต็มแบบนี้นะแล้วก็ พอใช้นานไป เขาก็จะบินหรือ จะหักหรือจะแตกหรือจะอะไรก็ตามนะ ก็ทำให้โมลีไม่สวยเขาก็ไปแต่งใหม่นะครับแต่งให้มันสวยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ คงสภาพเดิมก็ มาเรียกว่าบล็อกทองเหลืองแต่ง แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งก็คือบล็อกเหล็ก บล็อกเหล็กที่จะมีคมๆครับคมๆแล้วเสียนแหว่งเลย บังเอิญผมไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูนะ เสียนจะแหว่งเลยนะครับเสียนจะแหว่งเลย นะครับเสียนจะแหว่งครึ่งหนึ่ง นะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไป เสียนเขาก็จะแหว่งครึ่งหนึ่ง ก็เรียกว่าบล็อกเหล็ก เพื่อนๆว่ามีแค่3บล็อกใช่หรือไม่นะครับ พูดคุยกันเล่นๆเนาะเพื่อนๆว่ามีแค่3บล็อกนั้นหรือนะครับบล็อกทองเหลืองทองเหลือง แต่งแล้วก็บล็อกเหล็กหรือเปล่านะครับหรือมีอื่นๆอีก มาดูกลุ่มนี้นะครับเพื่อนๆขอมาก็จัดให้เลยนะครับผมเสียงอาจจะไม่ชัดนะฝนตก แรงทีเดียวนะครับอากาศมันร้อนนะครับร้อนวันนี้ นี่นะครับโมลีกลมนะครับโมลีกลม สวยงามสวยงาม เดี๋ยวค่อยส่องเนื้อเนาะเพื่อนเนาะค่อยส่องเนื้อนะครับมาดูใหม่ดูใหม่ นี่ครับ โมลีกลม โมลีสมบูรณ์มาก ในการสร้างพระเนาะมันก็ต้องสวยสมบูรณ์เลยเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็ต้องสวยทำมาบล็อกดีบล็อกสวยแหละ แต่บล็อกกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นบล็อกอะไรมาแล้วนะครับไม่ใช่บล็อกไม้แล้วล่ะ เพราะสวยคมนะครับ แต่มันดู น่าสนใจที่โมลีนี่แหละนะครับ มีหลายคนบอกว่าถ้าโมลีแบบนี้ไม่จับไม่เล่นไม่หาหรืออะไรก็แล้วแต่สุดแท้แต่ว่าเพื่อนๆก็ลองมา ใช้วิจารณญาณลองดูเนาะครับวันนี้จะคุยกันตัวนี้แหละเดี๋ยวมาส่องเนื้อกันนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนดูไปเรื่อยๆนะ เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะเพื่อนนะครับ ฝนดีจังฝนดีจังนะฝนดีจังนะครับนี่ ดูไปอีก โอ้ได้บรรยากาศมากเลยนะครับ นี่นะครับผมโมลีกลม มันก็จะมีทั้งพิมพ์ปั๊มซ้ำด้วยนะเนี่ยนะ มีทั้งพิมพ์ปั๊มซ้ำด้วยนะเนี่ยนะ นี่นะครับ สวยนะครับโมลีสวยกลมสวยมากเลย กลมสวยมากเลยนะครับ หมดหรือยังอ้าวมีอีกมีอีกดูอีกดูอีก นี่ ดูแลสุขภาพกันนะครับไปไหนมาไหนขับรถระมัดระวังนะครับเพื่อนๆฝนตกฝนตก พื้นที่ใดเป็นแบบไหนก็ทักกันมาบ้างนะครับผม เมื่อเช้าก็ตกอยู่ครับแต่ตกไม่แรงนะครับแต่ตัวนี้แรงแรงถือว่าแรงยังกับหน้าฝนเลย โอเคนะครับผมอ่ะ ดูองค์ต่อไป องค์นี้พิมพ์ปั๊มซ้ำนะมีรอยปั๊มซ้ำ นี่เลยนะครับ นะครับ รวมทั้งองค์พิเศษ ไฟดับเลยครับไฟดับเลยมืดตึ๊บเลย โอ้โหไฟดับไฟดับไฟดับมีเสียงฟ้าด้วย ต่อน่าจะเบาบางแล้วแต่คลิปไฟดับนะครับขออภัย ได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศนี่นะครับอันนี้พิมพ์พิเศษนะเพื่อนนะเคยเห็นแล้วนะ โอ้โหอย่างดีเลยครับสุดรักสุดหวงเลยนะครับดูนะครับ โอ้โห ดูนะครับโมลีท่าน โรงงานเขาทำมาเป็นแบบนี้หรือเปล่าเพื่อนลองใช้จินตนาการดูนะครับดูองค์นี้นะครับ สององค์ประกบกันเป็นสองด้านเลยครับเนื้อเดียวกันเลย สวยงามด้วยอีกต่างหากนะครับ แม่มีทองคำจะไปเลี่ยมทองคำเลี่ยมหุ่มจีวรให้หลวงปู่ให้ท่านอยู่นะองค์นี้ เดี๋ยวขอก่อนนะครับสวยครับ โอเคทีนี้เรามาดูเนื้อกันสักหน่อยน้องเพื่อนเนาะ มันเป็นจีวรมันเป็น เนี่ยครับเสียนกลมทั้งหมดเลยนะครับสวยนะครับ ดูสภาพองค์ พระเนื้อพระนะเพื่อนดูนะครับ อันนี้จะออกเป็นบอล แล้วก็ขับน้ำว่าน สวยคมนะครับ ผงพลายก็น่าจะมีอยู่ไม่มากก็น้อยละองค์เนี้ยนะครับเพราะว่า เขาก็เห็นคราบดันๆออกมาอยู่นะ ซึ่งวาระ15ก็ดูไปดูมามันก็เนื้อข้าวเหนียวสุก เป็นหลักก็จริงแต่ว่าก็ต้องดูหลายๆองค์ประกอบนะครับ บางทีข้าวเหนียวสุกน้อยๆก็มีนะเพื่อนนะ นี่ด้านข้างนะครับ เอาให้เพื่อนๆเห็นว่ามันโมลีกลมแล้วอันอื่นมันเป็นแบบไหนบ้างก็ให้ดูพิมพ์ดูอะไรไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนเนาะ ครับผมอันนี้องค์นี้ก็เนื้อหาก็จะประมาณนี้มีจีวรด้วยนะครับตะกรุดดำๆแบบนี้แหละครับ นี่นะครับ โอเคครับ เอามาให้ชมกันในช่วงวันหยุดครับผมอ่ะดูองค์ต่อไปครับ องค์ที่สอง องค์นี้ข้าวเหนียวสุกจ๋าเลยนะครับสวยน้ำว่านเข้ามาเป็นธรรมชาติ มีบอลแทรกซึมกระจายอยู่ทั่วองค์นะครับ เป็นอีกชุดนะครับ แต่ผมไม่ได้แบ่งให้ร่วมบุญนะครับ ชุดนี้นะ ชุดร่วมบุญก็ยังเหลืออยู่ประมาณนิดนึงนะครับ อยู่นิดนึงก็จะปิด สิ้นเดือนนี้ละนะ สิ้นเดือนกุมภานะครับ เพราะว่าจตุปัจจัยก็ได้ห้องน้ำของหลวงพระอาจารย์แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีส่วนหนึ่งไป ถวายวัด หลวงปู่หน่อยวัดละหารไร่นะครับ เดี๋ยวในช่วงปิดภาคเรียนก็ ไปกราบให้หลวงปู่เคาะ หัวให้หน่อยนะเคาะศีรษะให้หน่อย <laughs> นะ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ก็ ทักทายกันก็แล้วกันนะ ใครที่อยู่ใกล้นะครับ ก็ตั้งใจเอาไว้ตั้งใจเอาไว้ มีนะโมลีกลมนะครับ เราก็ดูอื่นๆประกอบกันไป เนื้อเป็นไงล่ะครับ โอ้โห นี่ดูตะกรุดนะครับ ชีนะครับ ดูตะกรุดนะครับ ดูมวลสารครับ ดูมวลสาร โมลีกลมครับ โมลีกลม นั่นเห็นไหมครับ มีแดงๆมีอะไรขาวๆเยอะไปหมดเลยนะครับ หน้าแบบไหนหลังแบบไหนข้างก็แบบนั้นนะครับ นี่แหละครับ สวยงาม มาแล้วไปแล้วนะครับผม มาเร็วไปเร็ว นี่โมลีกลมครับ โอ้โห นี่คือเสน่ห์ของพระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโก มาดูองค์ใหม่ครับ เดี๋ยวเวลามันจะไม่พอ โมลีกลมครับ โมลีกลมนี่องค์นี้สวยจัดสุดๆ มันเหมือนกับเม็ดอะไรเนาะที่ปรากฏอยู่บนผิวนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นเม็ดมวลสาร เนื้อหลักเป็นข้าวเหนียวสุกนะครับ ลงตัวเลยนะครับเห็นไหมครับ มันเหมือนเอาอะไรไปแปะอยู่เนาะ ตามแข้งตามขาตามเนี่ยครับ เป็นก้อนๆดูดิ ดูหน้าท่านดิครับเนี่ยมันเป็นสีอะไรเหมือนกับเขาฉาบปูนเหมือนกับ เขาเทพื้นอะไรอะที่มันเป็น สมัยใหม่อะ เป็นลวดลายนะครับผมดูนะครับมีสีอะไรเต็มเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยอยู่ตามซอกเนี่ย อยู่ตามซอกพวกนี้คงจะเห็นนะครับเสน่ห์ของเขาเนี่ย ตามซอกตามอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นเนื้อที่มันเป็นสีอื่นนะครับ เป็นมวลสารอื่นนะครับเสน่ห์ของเขาจะอยู่ตรงเห็นไหมครับนั่นแหละครับ จ้าอยู่ทั่วองค์นะครับ สวยนะโมลีกลมครับโมลีกลม โมลีกลมแล้วยังไงล่ะมัน พิมพ์อื่นๆด้านอื่นๆเนื้อหามวลสารอื่นๆแล้วก็ ตะกรุดเอยอะไรเอยเนี่ยมันต่างกันกับพิมพ์อื่นไหมอะไรยังไงนะครับก็อีกเป็น กรณีหนึ่งนอนเพื่อนเนาะเอามา พูดคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปมาดูปั๊มซ้ำบ้างนะครับองค์นี้สวย เนื้อหาน่าศึกษามากนะครับ ดูนะครับนี่ ดูนะครับเนื้อหาน่าศึกษามากนะครับ ดูบอลดูสายแร่ ซึมอยู่ข้างในนะครับเห็นไหมครับ กล้องน่าจะเบลอแล้วเดี๋ยวเช็ดสักหน่อยนะครับ องค์นี้ออกเป็นเนื้อแปลกๆนะเนื้อออกไปโทน น้ำว่านอะไรเนาะมันสีออกจะอัญชันก็ไม่ใช่ นี่นะครับบอลนะครับแทรกซึมครับ ปั๊มซ้ำครับปั๊มซ้ำ ปั๊มซ้ำเห็นไหมครับก็มีเส้นเห็นไหมครับมีเส้น ตัวนี้นะครับเส้นปั๊มซ้ำนี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ปั๊มซ้ำนะครับ ดูบอลนะครับเพื่อนนะ เป็นธรรมชาติสวยงามมากนะครับเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับแต่วันนี้ โมลีกลมครับน่า เอาโมลีกลมใครมีลองหยิบมาดูนะครับแล้วก็ดูอื่นๆเทียบเคียงกันไปครับ นี่ครับโมลีกลมครับสวยครับ ต่อไปครับปั๊มซ้ำอีกหรือเปล่าไม่ใช่ นะครับ มวลสารเขาก็จะต่างกันไปบ้างนะครับแห้งมากมี ผงอื่นๆผสมบ้างมากน้อยนะครับ ข้าวเหนียวสุกมากน้อย มันก็ส่งผลมาเหมือนกัน เวลาเราจับครั้งแรกเรารู้เลยแหละครับมันหนึบมือหรือยังไงมัน นุ่มมันนิ่มมันแข็งมันแห้งมันเบามันหนักมันรู้ได้นะครับรู้ได้ โอ้โหองค์นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับนี่ครับโมลีกลมครับเพื่อน ด้านข้าง ดับมาอีกรอบหนึ่งรอบนี้มันจะมาไหมเนาะ <laughs> โอเคแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคโอ้โหจอดับจอดับ ขออนุญาตหลวงปู่อยู่ด้วยล่ะ นะครับผม โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไฟมันจะดับละ บ้านนอกอยู่บ้านนอกครับอำเภอเพ็ญครับ <laughs> ครั้งแรกนะเนี่ยโอเคนะครับผม ขออนุญาตปู่อยู่นะครับน่าจะมีฝนแรงนะน่าจะมีฝนแรงอยู่พอสมควรมีผลต่อไฟฟ้า โอเคนะครับสวยนะฮะวันนี้เอาโมลีกลมอย่างน้อยๆก็เอามาให้เห็นกันเนาะ อื่นๆไม่พูดถึงนะครับว่า มันจะมีแค่บล็อกทองเหลืองแต่งโมลีเขานั่นแล้วก็มาแต่งเป็นโมลีสวยๆแล้วก็เป็นบล็อกเหล็กที่แหว่งหรือเปล่านะครับแล้วพวกนี้ พิมพ์พวกนี้เอาไปไว้ที่ไหนนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำถามทิ้งกันเอาไว้นะ ทิ้งเอาไว้นะครับ นี่นะครับโมลีกลมครับ สวยองค์นี้มีพูดคาบพูดพายดันขึ้นมา อันนี้จะเป็นรอยจีวรนะครับน่าจะมีจีวรเดิมเขาปิดอยู่นะครับแต่ตัวนี้หลุดออกไปแล้ว หลุดเองนะครับ มาอยู่ในการครอบครองก็ท่านก็หลุดมาแบบนี้แหละดูคาบพูดเขาดันนะครับเพื่อนๆนี่ ชัดไหมเอ่ย เอา นี่นะ นี่ไหมครับเห็นไหมครับ มีเสียงโทรศัพท์เข้ามานะครับเสียงไลน์นะครับท่าน FC ท่านสายหมอกเข้ามาเดี๋ยว ขออนุญาตเดี๋ยวจะรับทีหลังนะครับคุณสายหมอกนะครับคุณสายหมอกนะครับ โทรไลน์มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะต้องโทรเบอร์ นะครับโอเคนะครับผมนี่นะ สวยจัดสวยจัดโมลีกลมครับโมลีกลมเพื่อนๆอีกสักองค์หนึ่งอีกสักองค์หนึ่งนะครับเหลืออีก นี่ เป็นหนังช้างเลยครับองค์นี้ครับสวยครับ มือพลิ้วมีเส้นน้ำตกเลยนะเนี่ย หลายคนก็ชอบเส้นน้ำตกครับ นี่เส้นน้ำตก ก็จะมีมากมีน้อยตามวาระเขาแล้วครับ โมลีกลมโมลีกลม นี่เลยนะครับ วันนี้ ว่างๆเนาะถือเป็นการทักทายกันโอ้ข้างหลังตะกรุดมหาปราบยาวเป้งเลยนะครับสุดยอด โอ้โห นี่เลยนะครับ มีความเห็นประการใดก็คอมเมนต์ไว้นะทักทายกัน นะครับผม นี่องค์สุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ เอามาพูดคุยกันเห็นโมลีกลมขององค์พระนะครับเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับ นะ ถ้ามีเฉพาะพิมพ์พวกนั้นโมลีกลมอันนี้เอาไปไว้ไหนนะฮะอันนี้ก็เป็นคำถามเนาะ โอเคครับส่วนตัวเก็บนะครับผมเก็บนะ <laughs> ถือว่าสวยนะครับแล้วก็ดูเนื้อหามวลสารเนี่ยโอ้ยงดงามงดงาม นะ ครับ โอเค วันนี้ โอ้ มีไฟฟ้าดับด้วย ได้ธรรมชาติอีกแบบหนึ่ง โอเคนะครับผม เดี๋ยวเขาจะดับอีกนะ เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ วันเสาร์ ถือว่าได้ทักทายกันก็ดีใจแล้วนะครับเนาะ ได้ทักทายกันก็ดีใจแล้วล่ะนะครับ บุญรักษาครับ บุญรักษา มีความสุขทุกทิวาราตรี ทำอะไรให้สำเร็จนะครับ รวยๆ ปังๆ นะครับ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ทั้งโควิดอะไรด้วยก็ตามนะครับ กันทุกคน บารมีหลวงปู่คุ้มครองทุกท่านทุกคนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้อาจจะตะกุกตะกักบ้างนะครับ มีเหตุแปลกๆ ฝนตกอะไรต่างๆ ขออภัยไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ